อ่าสองห้าศูนย์นะครับคันสุดท้ายของรุ่น
บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีความสถานีบ้านโป่ง แต่มาที่ลงครับสถานีบ้านโป่งนะครับนะครับพวกเราจะสถานีลงจากกรุงเทพครับ ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีความสถานีบ้านโป่ง
ครับ
และสถานีบ้านโป่งครับ นะครับที่เวลาบ้านโป่งประมาณ สองสามนาทีครับ บริษัทการทางบ้านโป่งครับรถความร้อนสายนะครับต้องทางสถานีจาก Krungthep Aphiwat ไปสถานีครับ
ใช่ว่ามันยาวอะ
ไป ปัจจัยที่ข้อต่อได้นะครับ ขณะนี้ส่งแล้วจะมีเราจำกัด ทางด่วนวีเรเว ครับ ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพในโอกาสเดินทางครั้งต่อไปสถานีรถไฟสถานีครับ ขอขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ว่ามันยาวอะ
ที่บ้านโป่ง ที่สถานีบ้านโป่งสถานีความสถานีบ้านโป่ง ที่ลงครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้าน โป่งข้างหลังมีความอดทนขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับแล้วการเป็นของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถนะครับรถเป็นการชลาสัมพันธ์บ้านโป่งนะครับรถด่วนขบวนที่แปดห้านะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat นะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านตก บันไดหรือข้อต่อนะครับเมื่อเป็นการโดยสารนะครับอาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้โดยสารได้นะครับ นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีบางชะอำขออภัยครับเพชรบุรีหัวหินและสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ผู้โดยสารขึ้นลงเสร็จแล้วนะครับ แต่สินค้ายังขึ้นไม่เสร็จนะครับ สินค้าวันนี้หลายสิบชิ้นนะ
หนึ่ง หก เจ็ด ต้นทางจากสถานี Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Kantang ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number one six seven from Krungthep Aphiwat to Kartong. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number three. Thank you.
ยิงมาตามเวลานะครับ แต่ช้าสิบนาทีว่ารอลิงเจ็ดเจ็ดแปดนะ นี่ก็จะเห็นว่ามีการใช้ อากาศภาษาอังกฤษนะครับ มีผู้โดยสารต่างชาติเดินทางด้วย
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถเร็วกับวันที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Kantang ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับทางท่านผู้โดยสาร ยืนบน ข้อต่อหรือบันไดนะครับเป็นที่การโดยสารนะครับอาจจะเกิดอันตรายแก่ท่านท่านผู้โดยสารได้นะครับ เขตนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี
ครับ
ราชบุรีเพชรบุรีบ้านชะอำหัวหินไปสถานี
มีรถไฟลูกแกป่ะครับ
โหเป็นลูกแก้วไม่มีสิเวลานี้
ลำต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการ
หมดแล้วเนาะ
ใช่
รถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
มีแต่พวกวินอ่ะเขาน่าจะอยู่หน้าหน้าธนาคารกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
น่าจะพอมีอยู่
ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟก็มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
นั่นเสีย ขนาดพูดคนละภาษานะ